สุดแล้วไปต่อไม่ได้แล้วต้องยังไงก็ต้องเปียก ยังไงก็ต้องเปียกไปตลอดทางเลยใช่ไหมครับผมจะได้ลุยไปเลยโอเค 1.5 นะฮะ ไปเดี๋ยวเราไปดูกัน 1.5 คือทางเข้าเฉยๆยังไม่ได้เข้าไปในถ้ำ ต้องขึ้นเขาอีกมั้งเขาบอก เส้นทางระหว่างเดินเข้าไปที่ปากถ้ำนะครับ แต่ยังไม่ได้ขึ้นปากถ้ำนะครับ ไปแค่ข้างล่างก่อน ขึ้นเขากันแล้ว อันนี้หรือเปล่าที่ผู้ใหญ่บอกว่าให้ใช้รองเท้าผ้าใบ แต่ยังไม่ถึงมั้ง ถึงทางเข้าแล้วครับตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็มาถึงด้วยเหมือนกันเจ้าหน้าที่มาสมทบเรียบร้อยเดี๋ยวพาเราเข้าไปในถ้ำกันถ้ำน้ำตกผาแดง นี่คือใยแมงมุมแต่ว่าถูกน้ำฝนน้ำค้างนะฮะ เราเข้าไปดูข้างในกันครับเป็นอย่างไรไม่รู้เราอาจจะเข้าได้แค่ถ้ำเดียวมีอีกถ้ำหนึ่งถ้ำสองต้องมุดน้ำไปแต่ว่าน้ำเยอะ ทางเจ้าหน้าที่บอกว่าวันนี้เข้าแค่ถ้ำเดียวก็พอนะครับเพื่อความปลอดภัย หน้าปากทางเข้ามีศาลนะครับเขาก็ไหว้เจ้าที่เจ้าทางกันก่อนเพื่อความสบายใจปลอดภัย
ยินดีต้อนรับน้องๆทุกท่านนะคะ แต่ว่าก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีที่สุดนะคะ เพราะว่าไม่ใครสามารถที่จะดูแลตัวเราเองได้ดีเท่าตัวเรานะคะ ขอให้ทุกคน เที่ยวด้วยความปลอดภัยค่ะ เชิญค่ะ ค่ะ
คงเลี่ยงความเปียกไม่ได้แล้วครับ สุดทางแค่ตรงนี้ สุดแล้วไปต่อไม่ได้แล้วต้องยังไงก็ต้องเปียก ทางนู้นได้อยู่แล้วฮะ ลื่น ยังไงก็ต้องเปียก เดิน ถอดรองเท้าเดินก็เจ็บขา ยังไงก็ต้องเปียกไปตลอดทางเลยใช่ไหมครับผมจะได้ลุยไปเลยโอเค เสียดายนะครับ เจ้าหน้าที่เขาไม่อนุญาตให้ถ่ายวิดีโอแล้วนะฮะก็สิ้นสุดเพียงเท่านี้ต่อไปอาจจะเป็นแค่รูปภาพต่างๆ อาจจะมีเงื่อนไขหลาย ๆ อย่างของทางเจ้าหน้าที่เขาก็ไม่อนุญาตให้ถ่ายวิดีโอไม่เป็นไรนะครับ ใครต้องการติดต่อมาเที่ยวนะครับ ให้ติดต่อกับ เจ้าหน้าที่เขานะฮะเดี๋ยวผมลงชื่อแล้วก็เบอร์โทรติดต่อของเจ้าหน้าที่ไว้นะครับ แล้วก็ปฏิบัติตามกฎระเบียบของเจ้าหน้าที่อย่างเคร่งครัด เพื่อความปลอดภัยของทุกๆท่านนะครับ เราปฏิบัติอย่างเคร่งครัดดีกว่านะครับ มาเที่ยวอย่างมีความสุขปลอดภัยกลับบ้านไป เก็บรูปถ่ายได้แต่ว่า วิดีโอยังไม่อนุญาตให้ทำนะครับ ก็วันนี้เราพบกันเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ